มัดกระเทียมพันเม็ดยา พี่ชาร์ปดู ผมซื้อประทัดกระเทียมมาด้วยแหละ เคยเล่นหรือเปล่าพี่อ่ะ
เล่นแต่แบบเนี้ยถึงได้เป็นลูกเจี๊ยบไงล่ะ
อืม สนใจหรอกเล่นดีกว่าผมเล่นให้ดูนะพี่นะ นี่ นี่ ประทัดกระเทียม เป็นไงเป็นไงมันว่ามันป้า
<laughs> ก็เล่นแบบนี้ไงถึงได้เป็นลูกเจี๊ยบน่ะ
อะไรลูกเจี๊ยบอีกแล้วเนี่ย
เข้ามานี่เข้ามาใกล้
ฮะ
ลงมาอีกลงมาอีก
ฮะ
ไปเกิดใหม่ไป
ลูกเจี๊ยบลูก
ตบกูยังลูก
เจี๊ยบกันโหลกนี่ไงล่ะ
พี่ตีผมไหมเนี่ย
เอามานี่
เฮ้ย
ผมจะเล่นให้ดู
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชาร์ปทำได้ไงอ่ะเฮ้ย
ไอ้ของแบบนี้นะ <laughs> พี่เอามาขัดขี้ใครแค่นั้นแหละ
โอ้โหพี่ชาร์ปเฮ้ยพี่ไม่กลัวมันจะแตกใส่มือเหรอพี่
ก็พี่ไม่ใช่ลูกเจี๊ยบกันโลกไงล่ะ
โอ้โหเหม็น
ดูนี่
เฮ้ยพี่ชาร์ปพี่ถอดเสื้อทำไมเนี่ย
ปาประทัดกระเทียมทั้งหมดมาใส่ที่ตัวพี่เดี๋ยวนี้
พี่ชาร์ปมันจะดีเหรอพี่
มา มา
พี่ขอมาเดี๋ยวผมก็จัดให้ ถอดเสื้อไปก่อนนะพี่ชาร์ปถ้าเจ็บตัวขึ้นมาก็อย่าร้องหาแม่พี่แม่แม่แม่จ๋าแม่จ๋า
มา
เสร็จผมแน่พี่ชาร์ป
มาผมมาตามมา
เตรียมตัวนะพี่ชาร์ป
เข้ามาเข้ามา
มัดกระเทียมพันเม็ดยา พี่ชาร์ป ผมไม่ใช่ลูกเจี๊ยบกระโหลกอีกต่อไปแล้วพี่ อย่างเงี้ยต้องฉลองกันสักหน่อย
โอ้
พี่ชาร์ปลาก่อนนะพี่